อย่างทาง
ตอนที่แม่น้ำหนึ่งโดนดราม่าเราได้มีการทักหาหรือให้กำลังใจแม่น้ำหนึ่งยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆก็จะคุยกันเป็นระยะๆอยู่แล้วเกือบจะทุกวันค่ะเกือบจะทุกวันแต่ก็จะเป็นเรื่องจิปาถะทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วเขาก็จะมองข้ามไปอย่างเงี้ยค่ะเคลียร์แล้วก็คือจบ
อืม
อย่างทางคณะเราพอได้นุ่นมาร่วมแสดงเป็นยังไงบ้างครับกระแส feedback
โอ้โฮก็อย่างที่รู้เลยครับก็กระแสมาแบบดีมากๆเลยครับเพราะว่า กระแสของนุ่นดำดงก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าเป็นกระแสที่แรงระดับประเทศได้เลย
อืม
ก็ทีนี้มาก็ผมหน้าที่กับพี่ชายนั่นคือตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ดีที่สุดเท่านั้นเองครับหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ให้ท่านผู้ชมตัดสินเอา
นุ่นรู้สึกยังไงบ้างที่ FC ยังตามไป support เราทุกที่ที่เราไปเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบลิเกมันก็ยังไปได้ไกลเรื่อยๆ
ก็ไม่มีคำไหนที่มันมากกว่าคำว่าขอบคุณที่เขาเคียงข้างมาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้แรง support ก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็เด็กเล็กน้องๆหนูๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มาดูลิเกอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม แล้ววันนี้ความสุขของเราก็คือการแสดงลิเก
ใช่ค่ะ
เป็นหลัก
ใช่ค่ะ
พอนุ่นเขาได้มาแสดงที่คณะเขาเป็นยังไงบ้างเขา
เขาก็รู้สึกว่า
กลับมา happy สดใส
รีแลกซ์ดีนะครับก็เป็นตัวเองก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยทั้งหน้าเวทีและหลังเวทีก็ผมยืนยันและฟันธงว่า ตัวละครดำดงที่คุณได้ดูนั่นคืออุปนิสัยแท้จริง
เออ
ของเขาเลย
เออ
มันถึงเป็นบุคลิกของเขาที่ส่วนตัวของเขาอะไรครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับสดใสร่าเริงทำงานปกติอ้วนขึ้นแล้วเนี่ยไม่เห็น
จริงเหรอนุ่น
กินอิ่มนอนหลับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งค่ะ
ขึ้นมากี่โลขึ้นมากี่โล
ขึ้นมาไม่เยอะค่ะ5โล
ฮัลโหล
โอ้โฮ
กินอิ่มนอนหลับกินอิ่มนอนหลับ
แสดงว่า แสดงว่าทุกวันนี้คือตอนนี้ happy enjoy กับทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ใช่ค่ะใช่
อืม
ถือว่าทุกอย่างตอนนี้มันลงตัวแล้วไหมนุ่นแบบว่ามันผ่านมรสุมอะไรมาแบบ
เออใช่ค่ะลงตัวแบบ 100%ค่ะ
อา
ใช่ลงตัวแบบ100%เพราะว่า อย่างอยู่เป็นครอบครัวจริงๆอะค่ะแบบว่ามีทั้งเพื่อนทั้งน้องทั้งพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในคณะก็แบบช่วยกันแบบมา support กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างคืนนะตอนนี้เห็นคนมาดูไลฟ์สดเป็นหลักพันเลย
ก็นี่เลยครับ
เออ
ตามดำดงมา
<laughs> ใช่ใช่
จริงๆพอมีนุ่นมาแล้วแบบทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าใครที่เป็นอยู่ในวงการลิเกก็จะรู้ว่าพวกผมกับพี่ชายก็ไม่ได้มีชื่ออะไรมากมายอยู่แล้วแต่ว่านุ่นดำดงก็ทำให้เป็นที่รู้จักของพี่ๆ
เรามี
FC หลายๆท่านนะครับก็เป็นเพราะดำดง
อืม จริงๆนุ่นเคยพูดคุย กับพวกพี่เขายังไงบ้างพอเวลาแบบในการที่มาอยู่ที่คณะนะ
จริงๆเรารู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นเพื่อนกันมาก่อนหน้านี้แล้วอะ
รู้จักกันมานานแล้วครับ
อืม
แล้วก็ได้มารับเชิญมีโอกาสก็ได้มารับเชิญบ้างเงี้ยค่ะปีหนึ่งครั้งหนึ่ง2ครั้ง
เออ
ตาม
เออ
อะไรเงี้ยตามโอกาสเงี้ยค่ะใช่
โอกาส
มีหลังจากนี้จะมีโชว์หรืออะไรพิเศษที่แบบแฟนๆน่าจะได้ติดตามชม
มีอะไรให้ติดตามตื่นเต้นได้ทุกครั้งเลยค่ะ
เออ
มีแน่นอน
เขา มีแน่นอนค่ะเพราะว่า สร้างสรรค์ผลงานดีๆก็ เขาสองคนเลยใช่
เออแล้วถ้าเขาอยากเห็นเราทั้งสามคนมันจะมีโอกาสได้เห็นบ่อยไหม
เห็น
ที่เล่นเล่นด้วยกัน
ก็
ก็ตั้ง
ตอนนี้ก็เล่นด้วยกันอยู่ตลอด
ใช่ค่ะตอนนี้เล่นด้วยกันใช่
ตอนนี้น่าจะเจอกันทุกวันแล้วล่ะทุกวัน
วัน
เพราะว่ามีงานคือนุ่นก็ไม่ได้ไปเล่นที่ไหน
<laughs>
อืม
ผมก็ไม่ได้ไปเล่นที่ไหน
อืม
ถ้ายังมีคณะรุ่งฟ้ากฤษดานุ่นก็ไปทำการแสดงถ้ามีคณะพ่อเขาคณะศรรักเพชรวิเชียรพวกผมสองคนก็ไปแสดง
อืม อ๋อก็ไปด้วยอ๋อไปด้วยไป
ก็ต่างคนต่างร่วม
ใช่
ด้วย
ด้วยช่วยกัน
เออ
สุดท้ายอยาก
ฝากหน่อย
ขอบคุณอะไรสำหรับแบรนด์ Music Wow มากสำหรับที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆในวันนี้เลยค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณแบรนด์ Music Wow นะครับในวันแรกที่ได้รู้จักกับทาง Music Wow นะครับโดย เริ่มต้นจากการที่ผมได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทาง Music Wow จนจวบพอ Music Wow เห็นผลงานของพวกเราก็ลามมาถึงเป็น3นอในวันนี้นะครับผมขอบคุณ Music Wow ที่เป็นเจ้าแรกๆเลยด้วยซ้ำที่คิดจะโปรเจกต์จัดลิเกทำให้เปิดม่านบ้านบารมี ชื่อนี้จึงเป็นชื่อว่าเปิดม่านบ้านบารมีเพราะว่า Music Wow เป็นโปรเจกต์แรกที่นำเสนอให้กับการแสดงในวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณ Music Wow มากๆคนนี้คือสุดยอดก็ต้องขอบคุณบอสบอมบอสบีแล้วก็บอสยุ้ยแล้วก็ขอบคุณพี่เอขอบคุณทุกคนที่ผู้จัดทุกคนเลยที่ให้โอกาสต่อทีมงานของรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีแล้วก็น้องนุ่นเนตรชนกครับ มากๆครับ
โอเค
อืม
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยไหม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ